ห้องไปตะฟังเนาะ
มันบ่มีแล้ว
ทากันแป๊บนึง
ช้างใครมาดูเอานะครับ ขี้ขอมากเลย สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง เราด้วย วันนี้พามาดูช้างตกมัน เจ้าของก็ตกมัน ตอนนี้เจ้าของไม่อยู่นะฮะเจ้าของไป ดูช้างน้อยเป็นโรคไวรัสอะไรนะ ไวรัสเฮอร์ปี้นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับที่ว่าออกข่าว
ให้อยู่
ทีนี้เจ้าของไม่อยู่ ช้างตกมันเลยครับ เห็นไหมครับตรง บริเวณฝั่งซ้าย ขมับจะมีรอยน้ำมันซึมๆออก นี่ตอนนี้กำลัง มึนๆอยู่ ดูจากอะไรนี่ดูจากตรงนี้ นี่ พ่อใหญ่คานให้น้ำกินปรากฏว่าดึงสายยางฉีก แล้ววุ่นละเวียเลย โหดร้ายมากเป็นชิ้นๆเลย คลิปก่อนๆนี่ยังน่ารักอยู่เลยใช่ไหม คลิปก่อนๆเจ้าของสั่งไปไหนมาไหนน่ารักมาก คลิปนี้รุนแรงแล้ว งานนี่ก็ ยาวแล้ว แต่ว่าไม่เท่าไอ้แซมแซมน่ายาวกว่า ตัวนี้ก็ หรือว่างาเป็นทรงนี้ทรงเหมือนเจ้าทองเงินนะครับงาเขา
งาอุ้มบาท
งาอุ้มบาท เอาบาทใช้อุ้มอะไรแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นเมื่อกี้หญ้าเต็มนี่นะครับแต่ว่าอัดวิดีโอ เกือบ20 นาทีครับมาดูวิดีโอไม่มีครับตอนนี้แกก็ไปตัดหญ้าอยู่ ไหนล่ะไปใส่เราไปไงขั้น
ไม่รู้ไปจัดนะ
เดี๋ยวเราดูหลายๆมุมนะ
แต่ลิงก์ตรงนั้นไปได้หรอ
เมื่อกี้ก็เพิ่งจะไปถ่ายเจ้า อุ้ย ฝั่งนี้ไป มันเสี่ยง จะไปถ่ายเจ้า ชุมพลมา มาดูนี่ก่อนเห็นแล้วก็ อันนี้เป็นที่ไถนาโบราณถ้าใครเคยไถนาแบบ ใช้ควายนะครับจะรู้ว่าตัวนี้มันคืออะไรผมไม่เคยใช้นะ ผมไม่เคยใช้ แต่ตอนนี้เคยดูในวิดีโอ เก่าๆของคนโบราณก็จะมีอยู่ ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าต่อคูโบต้าเนี่ย ผมเคยครับผมเคย ควานเสือขี้เกียจมากครับเสาร์อาทิตย์ ไปเรียนแต่พิเศษแต่ไม่เคยเข้าครับ ไม่รู้ไปไหนลองไปถามควานเสือดู ว่าเสาร์อาทิตย์ โกหกแม่ว่าไปเรียนพิเศษ ค่าอะไรพิเศษยังไม่ได้จ่ายเขาเลย <laughs> ติดค่าอะไรพิเศษครูอยู่เนี่ยกี่ปีเลย มาดูโอเล่ต่อ กลางหูละ มาดูขมับฝั่งนี้บ้าง ขมับฝั่งขวาก็ออก ถ้าเจ้าของ ที่ไปดูช้างเล็กนะเห็นช้างตัวใหญ่ออกคลิปวิดีโอนะครับ โปรดกรุณากลับมาดูช้างตัวเองด้วย
ตอนนี้ช้างท่านได้ย้อยแล้ว
ไลฟ์สดถักแหวนอยู่นั่นเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ช้างคุณตกมันแล้ว ไม่มีใครเข้าใกล้ได้ ดูท่อ พ่อใหญ่คานแกโกรธมาก ต้องให้มันกินออกน้ำ เพราะว่าบ่อนู้นน่าจะเป็นบ่อน้ำ บ่อกินน้ำ
โกรธเลย
เอามาหักเล่นดีไม่กินเข้าไป สุดยอดเลยโอเร่ เห็นแบบนี้เหมือนเขาจะตัวเตี้ยนะแต่ว่าความเป็นจริงเขาสูงกว่าแซมสันสูงกว่า ช้างทุกตัวเลยแหละ ยกเว้น น่าจะไม่เท่าทองใบหรอกเตี้ยกว่าทองใบอยู่ ช้างที่สูงก็สูงก็น่าเป็นเจ้า ที่เคยเห็นมาก็น่าเป็น แสงจันทร์ เจ้า อะไรนะช้างสีดออีกตัวหนึ่ง แล้วก็เจ้าฟุก ครับลองมาก็จะเป็นเจ้านี่แหละ ตัวนี้แหละ หน้าใหญ่ครับ หน้าเขาใหญ่มาก ถ่ายย้อนแสง เอ๊ะมันเดินไปถ่ายข้างแล้วไหมนี่
จ้องนะ
จ้องแล้วดูตาเขา ตาเขาจ้องมาก
ค่ะ ออกนิดเดียวเอง
อ๋อออกนิดเดียวเดี๋ยวก็ออกหลาย เขาบอกว่าอยู่ที่อยุธยาเนี่ย ไม่อาทิตย์นึงก็ตกแล้ว2 อาทิตย์ก็ตกแล้วครับตกบ่อยมาก เลยเอามาอยู่บ้านเอามา
นี่นะอ้วนเนาะ
รับงานแห่ ช้างตัวผู้ดีอย่างหนึ่งนะคือ เมื่อ เข้าสู่วัยรุ่น มีงายาว จะรับงานแห่ได้ราคา สูงกว่าช้างตัวเมีย1 เท่าตัวถ้าตัวเมียได้ 10,000ตัวผู้ก็ประมาณ10,000 กว่าถึง 20,000 ราคามันจะแตกต่างกันเพราะว่า คนก็อยากขี่ช้างที่ มีงามีบารมี เพื่อนไม่ใช่ล่ะ
มันไปกินหา
มันก็ยา นี่ก็เป็นที่ไว้ หญ้า ของ ครับช้างพ่อพันธุ์ เห็นโพสต์ในเฟซอยู่ว่า รับผสมพันธุ์ พ่อพันธุ์ชั้นดี
เจ้าแต่เพิ่นเนาะ
ตกมันแล้วทีนี้ นี่คือถ้าใครมาผสมพันธุ์นะฮะ ก็จะผูกไว้ตรงนู้น จะผูกให้เขาดมกลิ่นกันคุ้นกลิ่นกันคล้ายๆว่ารักกันก่อน ชอบกันก่อน ครับ คือไม่ใช่ว่าเราให้ เขา มาถึงปุ๊บเอาขึ้นผสมพันธุ์เหมือนหมูเหมือนวัวเลยนะครับไม่ใช่ก็คืออยากให้เขามีอารมณ์ร่วมด้วยครับ แต่ว่าช้างตัวนี้หูพับแล้วอายุน่าเยอะแล้ว ก็ไม่เคยถามเขาสักทีว่า ตกลงเจ้าโอเล่เนี่ยอายุกี่ปี โอ้ขาวโพลนเลย สวยครับสวย บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศตอนเย็นน่ะ ลูกของโอเล่ตอนนั้นลูกของโอเล่ใช่ไหม
ฮะ
ชื่อนำโชคนะ
ไม่รู้
ผมคิดว่าน่าใช่นะตอนนี้ผสมพันธุ์ ไวรัสลงคอตัวนั้นอยู่ เชื้อไวรัสไม่ใช่นะ
เฮอร์ปี้ไวรัส
ความรู้ไม่แน่นเลย
จำไม่ผิดนะหนูอ่านอยู่
เสร็จแล้วก็ไปรักษา ครับเห็นแกโพสต์บ่อยๆอยู่
เลือดบ่ติดแล้วแม่นติเป็นศูนย์แล้ว
แต่ตัวนี้น่าจะหายแล้ว เขาว่ามันอันตรายมากเลย แต่ว่าหายพอดีก็ดีใจด้วยครับเพราะช่วงนี้ข่าวช้าง เด็ก ตายเนี่ยบ่อยมากก็จะเป็นนกแก้วเอ่ยก่อนหน้านั้นก็2ตัว ครับอันนี้ก็ชุมพลก็มา ติดเชื้อก็ชุมพลติดเชื้อ ก็เป็นเจ้านำโชคอีกโอ้เยอะแยะมากช้างเด็ก กว่าจะรอดเป็นตัวใหญ่ได้นะผมก็ต้องกลับไปดูเจ้าบัวบาน ให้ดีขึ้นเดี๋ยวเป็นโรคคอพอก ครับ คอใหญ่คอบวมจะกลายเป็นหมูนะโยนใส่ละ โยนใส่ละ
ขออย่าง
คอยังไม่มีอะไรกินเหรอ
ขออ้อย หมดแล้ว เครียดอีกแล้ว
กู นี่ครับผมมีอ้อย
อ๋อ
รู้
น้ำลายไหล
น้ำลายไหล น้ำลายไหล กิน ถ้าบัวบานอายุเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวดูบัวบานเลยผมไม่ปล่อยให้ผอม ผมจะเลี้ยงอ้วน ตกมันก็ช่าง นะครับไม่มีงานแห่ก็ช่างแต่ผมจะให้มันอ้วน ตัวโต แบบ โอ้น้ำลาย
ขออีก
มันเบิดแล้ว
ปูแล้วกำลังไปเที่ยว มึงยิบเหรอเนี่ย
ฉลาด
ห้องไปตะฟังเนาะ
มันบ่มีแล้ว
ทากันแป๊บนึง
ช้างใครมาดูเอานะครับ ขี้ขอมากเลย ถ้าเจ้าของดูอยู่ รู้ด้วยว่าช้างตัวเองขี้ขอมากเลย
ไม่ทำไมขอบ่อยจังเนาะ รู้จักขอกินเนาะ
เออ
ดูว่ะ
ช้างขอกินก็ได้กินบ่อยนะครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆ เป็นไปเกี่ยวอยู่
<laughs> ขอกินแต่น่ารักมากเลย ดูขอกินดูวีรกรรมเขา ดู
ออกอยู่ว่าคน
ทำท่อทำอะไรเนี่ย อะไรเอาหญ้าเหรอ รู้อยู่เอาหญ้าใช่ไหม
หาเบิ้งข้างๆอยู่ของมีบ่นี่ ข้างหลังไหมมีบ่ทำบาป
เอาอ้อยใช่ไหม เอาตอนนี้ใช่ไหม อ่ะโอเคอ่ะ
ถามปูเบิ้ง
นี่ <laughs> ก็คือ
ปูมากได้ยินเสียงคนอยู่
นี่อ่ะ
หิวบ่
หิว ถามถ้าถามอะไรไปเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะอย่างเดียวเนี่ย <laughs> ก็คือ
ดี ขออีก
เมื่อกี้ผมยิงคำถามที่ คำตอบถ้าแอ๊ะก็ใช่ไงครับนั่น แล้วความเป็นจริงช้างไม่รู้เรื่องหรอก โอเคจบภาพนะครับน่ารักไปกับการขอกินของ สุดหล่อของเราครับ ไปกันเด้อ ไปน้ำบ่ เจ้าของบอรอแม่นบ่ อยากเปลี่ยนเจ้าของบ่ ไปถอดโซ่กัน
บางคนยามกินบัดหมื่นสิ
กินแต่เสียกับสร้างเนาะ
คืนกิน อาดัม